ปิดเด้ ปิดเด้ อ่ะ จบ มามาหาหาแม่แม่สิฟัง แล้วเขาก็ปั้นแล้วพี่น้องบ้านนี้ ปั้นแล้วเขาก็สิเอาไปนึ่ง นึ่งให้อากาศเราอันอันอันร้อนๆบ่ให้อากาศเราเย็นในถุงนี่ นึ่งลวกร้อนๆอุ่นๆ บาดนั้นเขาก็สิมาผูกห้อยแขวนไว้แล้วบาดนี้ แขวนไว้ถ้าซุปหน้าแล้งมันบ่มีหน่อไม้กิน มาเทื่อข่อยนึ่งสุกข่อยก็จั่งสิซ้อนถุงนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้นึ่งถุงเดียวซะก่อนมันจั่งร้อนไว มาเทื่อนึ่งสุกแล้วจั่งเอาถุงที่สองซ้อนจั่งมัดปากเก็บ สุกแล้วพี่น้องข่อยนึ่งหน่อไม้ สุกแล้วข่อยก็มาซ้อนถุงในบ้านนี่ ซ้อนถุงไว้พุ่นแล้วบัดแล้งเมษาพุ่น พี่น้องข่อยมาจากกรุงเทพไผอยากซุปก็มาเอาไปซุป ถ้าบ่ซ้อนถุงมันสิบูดสิเน่าติล่ะพี่น้องบ้านนี่ หาดยางไว้ หาดยางแล้วข่อยก็สิไปนึ่งอีกจักคราวซะก่อน ย่านมันบูดหม่องอากาศเข้าหม่องมือจับนี่ไอ้ได้บ่หมอ แจ้งอยู่บ่คะบ่แจ้งอย่าเอาเด้ ได้บ่ อายบ่ อายบ่ โอเคบ่ โอเคแม่ก็ยกบาด ไป ไป สุกแล้วพี่น้องบาดนี้สุกสุก สุกแล้วแล้ว ข้อยก็เอาเสือกมัดเฟืองนี่แล้ว เสือกอัดเฟืองนี่แล้วเฮ็ดอันห้อยบัดนี้ ข้อยก็สิเอาไปห้อยไว้แล้ว ไว้ถ้ากินหน้าแล้ง พี่น้องข่อยผู้ใดมาจากกรุงเทพอยากก็มาเอาไปซุปไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยได้หลายถุงแล้วเด้อ ถ้าผัดดำนาแล้วนี่ข้อยก็ฟ้าวเฮ็ดเอา นี่ ไปห้อยไปแขวนไว้บาดนี้ ไป เห็นบ่ จุ๊บ พอได้หลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ ทั้งแบบซุป ทั้งแบบแกง